เรากำลังขยันสร้างฝันให้ใครอยู่หรือเปล่า สตีเฟน อาร์ โควี บิดาแห่งศาสตร์ความสำเร็จเคยกล่าวเปรียบเทียบไว้ว่า คนมากมายปีนบันไดแห่งความสำเร็จไปจนถึงขั้นบนสุด แล้วเพิ่งมาพบว่าตัวเองพลาดบันไดไว้ผิดกำแพง นั่นหมายความว่าบางครั้งเราอาจจะพยายามทำงานหนักเพื่อหาเงินแล้วก็เป็นทาสโดยสุดท้ายแล้วเพิ่งจะมาตระหนักตอนที่ใกล้จะตายว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆคืออิสรภาพในการใช้ชีวิต อิสรภาพที่จะได้เที่ยวรอบโลก อิสรภาพในการมีเงิน การได้มีเวลาอยู่กับครอบครัว การที่มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงสมบูรณ์ หรือว่าการที่เราสามารถสร้างคุณค่าของเราส่งต่อไปให้ผู้อื่น ขยายศักยภาพตัวเองให้ใหญ่กว่าเดิม แน่นอนว่าหากเราไม่ต้องการรวยก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่ประเด็นคืออย่าปีนบันไดผิดกำแพง หากต้องการรวยก็ต้องปีนบันไดที่จะนำไปสู่ความรวย ไม่ใช่ปีนกำแพงที่จะนำไปสู่ความรวย และเป็นการสร้างความรวยให้กับใคร เราปีนถูกกำแพงแล้วหรือยัง